วิทยุนะครับไม่ดังนะครับไม่ดัง ไม่รู้จะซ่อมได้เปล่านะครับไม่รู้ว่าจะซ่อมมันจะคุ้มค่าในการซ่อมเปล่านะครับ คือมันไม่ดังนะ นี่เสียบปลั๊กแล้วนะครับ เสียบปลั๊กแล้วตรงนี้ตรงเปิดไฟนะเปิดสวิตช์นะครับ เงียบนะครับนะ ไม่ดังนะครับนะ ปลั๊กนี่ดีอยู่นะครับปลั๊กนี่ดีอยู่ นะครับนะ ปลั๊กดีอยู่นะครับ ไม่ได้นะครับ โอเคนะครับ ทีนี้ในส่วนนี้ไม่ดัง แกะดูหน่อย เพราะว่ามีสนิมนะครับ ถ้าเป็นแบบนี้มันจะยากหน่อยยากตรงไหนยากตรงการไขน็อตออกมาเนี่ยนะเห็นไหมครับ แนววิทยุจะเป็นแบบนี้แหละนะครับ ถ้าใครซ่อมอยู่ก็จะเจอปัญหาแบบนี้บางทีน็อตมันหมุนไม่ออก นะครับ แกะออกมาเห็นภายในเป็นแบบนี้นะครับมีสนิมมีอะไรกินอย่างเงี้ย นะครับนะ เพื่อนๆดูเลยนะครับในกรณีที่ไฟไม่เข้าอันดับแรกเลยมาดูตรงนี้ก่อนดีกว่าไหม ตั้งมิเตอร์ 1K อะไรก็ได้นะ วัดดูหม้อแปลงมันก็หน่อยนะครับ นี่หม้อแปลง นะครับ นี่สาย จากปลั๊กที่มันเข้ามาทางไฟ AC เข้ามานะครับมันต้องมีค่าโอห์มนะเพื่อนดูนะ มีนะครับ มีนะฮะมี ทีนี้ทำไงต่อครับ ทีนี้ก็เสียบปลั๊กไฟสิครับ เสียบแล้วนะครับ ทีนี้ไปไหนต่อครับวัดไฟคอมสวิตช์นี่สวิตช์ตรงนี้ วัดไฟนะครับ ตั้งมิเตอร์10 โวลต์เนี่ย วัดตรงขาที่เป็นสวิตช์นะครับ มีไฟ เห็นไหมมีไฟนะ นี่ปิด ปิดมีไฟ เปิด เปิดก็มีไฟก็แสดงว่าในส่วนนี้สวิตช์มันไม่เชื่อมต่อทางไฟฟ้ากันนะครับ หน้าสัมผัสของสวิตช์เนี่ยมันไม่เชื่อมต่อทางไฟฟ้ากัน นะครับ ฉะนั้นแล้วเราก็ไปทำความสะอาดสวิตช์แค่นั้นเอง นะครับ เราไม่ต้องมาไล่ไฟมันว่าไฟมันออกจากหม้อแปลงมาเป็น AC มา rectify ไดโอดมีผ่านไดโอดมาแล้วเนี่ย มีไฟกี่โวลต์มาถึงสวิตช์เท่าไหร่ แต่ตัวนั้นมัน basic มาก ถ้าจะไปกล่าวแบบนั้น นะครับถ้าเรามาวัดคอมตรงนี้ปุ๊บมันมีไฟอย่างเงี้ยสวิตช์มีปัญหาเลย นะครับแล้วก็รู้เลยว่าภาคจ่ายไฟที่ filter rectify มาฟิลเตอร์เนี่ยมันเสร็จสมบูรณ์เป็นที่เรียบร้อยแล้ว นะครับ เราก็ต่อตรงสวิตช์ ตรงนี้ เห็นไหมครับ ปรับมิเตอร์ไปที่250มิลลิแอมป์ อยู่ในมิเตอร์มันจะมี R 0.5 โอห์ม อยู่ในเนี้ย ถ้าเราปรับตรงนี้นะมันจะมี 0.5 โอห์ม นะครับที่250มิลลิแอมป์ นะครับ มันจะมี R 0.5 โอห์มอยู่เนี่ยเราก็ใช้คุณสมบัติตรงนี้มาทำ รู้การกินกระแสด้วย แล้วปรับดูหน่อยว่ามันจะรับได้ไหม ปรับที่ FM เนาะ นะครับ
แต่ว่าจากสะดือลงมาถึงข้อเท้าจะเป็น
ดังนะครับ ฉะนั้นแล้วสิ่งต่อมาก็คือทำการล้างสวิตช์ จะถอดปลั๊กก่อนนะครับ ถ้าใช้เทคนิคแบบนี้มันก็จะเร็วขึ้น นะครับ การล้างสวิตช์ทำอะไรบ้าง ก็แกะออกมาแบบนี้ เนี่ยเราก็จะเห็นสวิตช์อยู่อย่างเงี้ย เราก็ปัดฝุ่นตรงนี้ ปัดฝุ่นตรงนี้ออก ถ้ามันพอที่จะทำความสะอาดตรงนี้ได้ก็ไม่ต้องไปทำอะไรที่มันนอกเหนือจากนี้ก็ได้ แค่ปัดทำความสะอาดฉีดน้ำยาเข้าไป ก็สามารถที่จะทำงานได้แล้ว เนี่ย นี่มันจะมีหน้าสัมผัสอยู่ด้านในเนี่ย คือเราไม่ต้องไปถอดสวิตช์มันออกมา นี่เห็นไหม มันจะมีหน้าสัมผัสอยู่ตรงนี้ นะครับ ทำยังไงอะทีนี้ นะครับ เป็นคมๆหน่อยนึง ก็ขูดตรงหน้าสัมผัสสวิตช์เนี่ย ขูดอย่างเงี้ย ขูดอย่างเงี้ยขูดอย่างเงี้ย ขูดอย่างเงี้ยแหละนะครับ มันเป็นส่วนมากเป็นสวิตช์นะครับ เดี๋ยวฉีด น้ำยาฉีดอะไรเข้าไปล้างก็น่าจะโอเคแล้วเดี๋ยว คือเดี๋ยวนี้ผมยังไม่ฉีด มาดูกันหน่อยดังไหม ถ้าดังก็จบนะ เห็นตัวเสียแล้วพูดถึงนะ แต่ถ้าสวิตช์แตกแล้วก็ ซ่อมสวิตช์ถ้าซ่อมไม่ได้ก็เปลี่ยนใหม่ ตัวนี้ยังไม่ต่อเลย เราต่อแล้วนะดูนะ นี่ เห็นไหมครับมันจะมีประกายไฟด้วยดูนะสวยด้วย เห็นไหมครับ
ค่อยหายไป ทั้งนี้อาจ กิริยาท่าทางอันเป็น ทั่วไป แปลกๆก็เลยเลือนหายไปแต่บางครั้งมีใครมาขอให้เขาแสดงท่าทางคล้ายงูให้ดู
นะครับ ฟังนิทานเรื่องหลอกเด็กกันเข้าไว้ นี่ก็คือการค้นหาจุดเสียและการซ่อมแบบช่างวิทย์เลิงทา ก็ได้ทำการค้นหาจุดเสียและทำการซ่อม นะครับ เห็นเป็นที่เรียบร้อยแล้วจุดเสียแล้วก็ดังแล้วด้วย ต่อจากนั้นก็ปัดฝุ่นทำความสะอาด แล้วก็ประกอบเข้าไป แล้วก็เปิดลองอีกครั้งหนึ่ง ก็ถือว่าเป็นการเสร็จสิ้นกระบวนความในการซ่อมอากาศวิทยุเปิดไม่ดังเครื่องนี้ เป็นที่สวิตช์ทำความสะอาดให้ดีๆนะครับ ถ้าสวิตช์ตัวนี้แตกสวิตช์ตัวนี้ไม่ดีเปลี่ยนใหม่ นะครับ แต่ถ้ามันยังพอไปได้อยู่ล้างทำความสะอาดเอาเพื่อลดต้นทุน เพราะว่าสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือเพื่อนจะเปลี่ยนอะไร หรือเพื่อนจะทำอะไรเกี่ยวกับการซ่อมวิทยุพวกนี้ หรือว่าจะใช้เวลาไปเท่าไหร่สุดท้ายแล้วเพื่อนจะมีค่าแรงแค่20 บาทแค่นั้นเอง เสร็จแล้วนะครับในการซ่อมวิทยุนะครับ เพื่อนๆเห็นจุดเสีย นะครับ แล้วก็วิธีการซ่อม แบบช่างวิทย์เลิงทาก็ อาจจะทำให้เพื่อนๆทำงานได้เร็วขึ้นนะครับ
เช้าเย็น
ลดเวลาลดต้นทุนลงไปนะครับ เพราะว่าการซ่อมวิทยุ มันมีปัจจัยหลายอย่าง
เด็กชายบัวลอยเล่า
ซึ่งสังคมทุกวันนี้ส่วนมากเราก็จะเห็นสิ่งเหล่านี้เป็น สิ่งที่มีคุณค่า
ครับ
ภาษาโลกภาษาสังคมก็ว่า
มีธรรมะด้วย
พระเจ้าอยู่ที่เงินตราพระเจ้าอยู่ที่ยศถาบรรดาศักดิ์
อ๋อมันจริงๆ
สามารถที่จะดลบันดาลสั่งการอะไรให้เกิดความสะดวกสบาย
ใช่ใช่ใช่ที่ท่านโอเคนะครับช่างวิทย์เลิงทาต้องจากไปนะแล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปนะสำหรับคลิปนี้ก็คงจะต้องจากไปก่อน มีงานอย่างอื่นทำอยู่ อันนี้ทำเล่นๆไปนะครับ จะทำในเวลางานปกติ หรือทำงานอื่นถือมาอ่ะสัมให้แนบปุ๊บอันนี้ไม่เอานะไม่รับ นะครับ สวัสดีครับ